สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวสารคาม USA มาอยู่บ้านนะคะมาได้2อาทิตย์กว่าแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้กักตัวเนาะค่ะเนาะ14มื้อบ่ได้ไปไสค่ะ เป็นมื้อแรกค่ะที่ออกมานั่งกินข้าวอยู่โต๊ะเนาะค่ะเนาะก็ผ่านพ้นไปเนาะค่ะ กินกับตำบักหุ่งค่ะข้าวเช้า แล้วก็ต้มบักเขือเนาะค่ะเนาะ ผักขาลวกค่ะมื้อเช้าออกไปนาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดอกกระเจียวค่ะ หมกเขียดค่ะน้องชายเพิ่นอยู่ ทางร้อยเอ็ดเพิ่นไปไต่มาฝากเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะมาให้เนาะค่ะ แม่ก็เลยหมกให้กินค่ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ กับข้าวเหนียวกองใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ก็มากินนำกันค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ กับตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะนี่ ตำบักหุ่งน้องสาวเพิ่นขายเนาะค่ะ ก็14มื้อผ่านพ้นไปเนาะค่ะ ผู้ใดถูกกักตัวก็บ่ต้องย้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกักตัวเพิ่นก็มาดูแลเราเนาะค่ะ เอาผ้าปิดปากมาให้เอาแอลกอฮอล์มาให้เนาะค่ะก็ขอบคุณเนาะค่ะอสมนาเนาะค่ะวันนาบ่ค่ะชื่อเลาเนาะค่ะ กับคุณหมอมัญญุรากับ หยังอะชื่อเพิ่นจำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ก็ผ่านพ้นไปเพิ่นก็มาบอกว่า โอเคแล้วเนาะค่ะเราก็เฮ็ดตัวให้สังคมเพิ่น บ่ได้ว่าเราเนาะค่ะเนาะเราก็เฮ็ดตัวเพิ่นบอกเราก็เฮ็ดตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ14มื้อผ่านไปก็บ่มีหยังค่ะ เพิ่นก็บอกโอเคก็ได้ออกไปนาเนาะค่ะมื้อเช้านี้ ก็ไปเก็บผักขาอยู่นามาค่ะ กับบักเขือพ่อปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ก็มากินกับตำบักหุ่งค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ กินผู้เดียวค่ะ แม่ก็กินแล้วน้องก็กินแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจค่ะ14มื้อผ่านพ้นไปก็บ่มีโควิดเนาะค่ะเนาะบ่มีไข้บ่มีอาการ คือ คุณหมอกับอสมวันนาค่ะ เพิ่นก็มาแนะนำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ต้องย้านดอกค่ะ เพิ่นกักตัวเราเพิ่นก็บ่ได้มาอิหยัง เพิ่นก็มาแนะนำให้เรา เนาะค่ะเนาะ กินข้าวกันค่ะ ต้มบักเขือพี่น้อง นี่ค่ะ ลวกผักขาค่ะ ออกไปนาเนาะค่ะ ฝนมันตกเนาะค่ะผักขาก็เลยงามพี่น้อง นั่นล่ะ มาอยู่บ้าน2อาทิตย์บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่แต่เรือน บ่ได้ใกล้หมู่เนาะค่ะใกล้ก็ห่างกัน2เมตรเนาะค่ะ เมตรกว่า นี่ก็เลยกินข้าวแซ่บๆค่ะ แม่เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะค่ะเนาะลวกผักขาแล้วค่ะ นี่ก็ เอามาเพิ่นเอามาฝากเนาะค่ะ ลวกอันดอกกระเจียว ในช่วงนี้ไปไสมาไสก็ยากแน่เนาะพี่น้อง โควิดกำลังระบาดเนาะค่ะบ่ว่าอยู่ไส อยู่ในไทยหรือว่าอยู่ไสก็ระบาดกันเนาะค่ะ นี่ยอดผักเกษตรพี่น้องงามงาม มันถูกฝนมันโป่งใหม่เนาะค่ะเนาะ ตำบักหุ่ง
บอกเพิ่นแหน่ผู้ใดอยากก็มาบ้านนี้จ้ะ
ผู้ใดอยากก็มาเลยค่ะร้าน น้องสาวเพิ่นขายค่ะ ร้านน้องสาว อยู่บ้านดอนเวียงจันทน์เนาะค่ะที่กัดไผก็ฮู้ดอกค่ะ เส้นมอเข้ามานี่ก็ตรงเข้ามาบ้านดอนเวียงจันทน์ค่ะ มาเลยค่ะแซ่บๆแซ่บที่สุดคือหมกเขียดอีโม่ค่ะ เป็นอีหยังที่ กินแปลกๆเนาะค่ะอันนี้ก็คือ น้องชายเพิ่นทางร้อยเอ็ดเพิ่นเอามาให้มื้อวานเนาะค่ะเนาะ
กับข้าวอีสานล้วนๆเลย
เนาะค่ะ ต้มบักเขือเนาะค่ะ เพิ่นให้กักตัวเราก็บ่ต้องไปโวยวายอิหยังนำเพิ่นดอกค่ะเพิ่นก็มาแนะนำเรา ดูแลถามซุมื้อล่ะค่ะ เพิ่นก็ให้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เครื่องวัดไข้อิหยังนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ให้เรา เพิ่นก็ดูแลเราแนะนำเราล่ะค่ะ ค่ะ แต่กี้กินข้าวก็ต้องได้แยกกินค่ะ14มื้อ กินใกล้กันบ่ได้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยกินค่ะ ก็เลยจัดผู้เดียวเลยค่ะตำบักหุ่งจานหนึ่ง แล้วก็หมกเขียดอีโม่เนาะค่ะเนาะ มีแต่โตไข่ๆเด้อค่ะเขียดอีโม่ มีหยังหลายค่ะก็มาเว้าเม้าม้อยเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วค่ะ เป็น2 3 4อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ ยุ่งยากกับโควิดเนาะค่ะเนาะพี่น้องผู้ใดก็ย้านเนาะค่ะเพราะมันอันตราย มาปึ๊บก็บ่ได้ไปไสค่ะเพิ่นก็ให้กักตัว14มื้อเราก็เฮ็ดตามระเบียบค่ะ ก็มาเว้าเม้ามอยให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมาแต่ไกลหรือว่ามาจากกรุงเทพมาจากไสก็ได้กักตัวค่ะพี่น้อง เฮือนก็อยู่ใกล้หนทางเลยค่ะ เสียงรถก็แล่น แล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่ค่ะ หมกเขียดอีโม่คำใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวก็สิมีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มาอยู่บ้านเนาะค่ะ ว่าสิมาเดือนกว่า แต่ว่าโควิดระบาดบ่ฮู้ว่าสิได้กลับบ่เนาะค่ะ อเมริกา เฮาก็ท่าเบิ่งก่อนเนาะค่ะ อีกเดือนสองเดือน บ่ฮู้จั่งใดเนาะค่ะ แฟนสิมาก็บ่รู้ว่าสิได้นำมาบ่ ต้มมะเขือค่ะ พ่อปลูกอยู่นาค่ะ ดกดก ไปนาก็เลยเก็บมาพี่น้อง อยู่บ้านนอกเฮาก็กินจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักอาหารจั่งซี้เนาะค่ะ อยู่อเมริกาก็เฮ็ดกินอยู่ค่ะ แต่ว่าก็มันบ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮามันมีเครื่องครบ อิหยังครบเนาะค่ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ มาเว้าเม้ามอยให้ฟังว่า มาได้2อาทิตย์บ่ได้ออกไปไสพี่น้อง เก็บตัวเนาะค่ะ 14มื้อค่ะ ก็โชคดีอยู่ บ่ได้ไปอยู่ไร่อยู่นาเนาะค่ะเนาะ มาอยู่บ้าน แต่ก็ว่าเฮาก็อยู่สัดอยู่ส่วนของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ผ่านพ้นไป เพิ่นก็บอกว่าผ่านแล้ว โอเคแล้ว จั่งได้ออกมานั่งกินข้าวกับ ออกไปนาเว้าเม้ามอยเลี้ยง นี่ล่ะค่ะ เบิ่งดอกกระเจียวพี่น้อง งามๆเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ยอดผักเกษตรมันถืกฝนค่ะ ซึบลึบอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้าน อยู่อเมริกาบ่ได้กินจั่งซี้เด้อพี่น้อง มันบ่มีเนาะค่ะเนาะ มาอยู่บ้านเฮาจั่งมีนี่ หมกเขียดอีหม้อ 14มื้อผ่านพ้นไปก็ดีใจค่ะ มันบ่มีอาการของโควิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนี่ก็สดๆ เพิ่นลวกมาให้เลยเด้อค่ะ แม่ผู้ช่วยหมวยเนาะค่ะเนาะเพิ่นลวกมาให้ผ่านพ้นโควิดไปเพิ่นไปบ้าน เพิ่นก็เลยลวกมาให้เนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณกับคนที่เอาหมกเขียดอีโมมาให้พร้อมน้องชายเนาะค่ะเนาะตำบักหุ่งน้องสาว เพิ่นเปิดร้านขายเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดกินต้มมะเขือแม่ก็เฮ็ดให้ค่ะ คลิปนี้บ่ยาวดอกพี่น้องมาเว้าขอบคุณอสมวันนาเนาะค่ะ คุณหมอ เพิ่นก็ take care ดีๆค่ะ พี่น้องถามไถ่เฮาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดถูกกักตัวก็บ่ต้องไปโวยวายไปบ่นไปหยังเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็เฮ็ดไอ้นั่นต่อสังคมเนาะค่ะ รับผิดชอบเจ้าของเนาะค่ะเนาะก็ดีต่อครอบครัวเฮาดีต่อสังคมดีต่อซุคนล่ะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเว้าหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องตบท้ายโชว์ตำบักหุ่งอีกก่อนหมกเขียดอีโม่แซ่บๆพี่น้อง บักเขือต้มลวกผักเนาะค่ะฝีมือคุณแม่ค่ะ ไปแล้วค่ะสิกินต่ออยู่มันยาวแล้วเนาะค่ะเนาะก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ มาจากอเมริกา2อาทิตย์ทันได้ไปไสค่ะเพิ่งได้ออกมื้อนี้มานั่งกินข้าวนี่นะคะได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า2อาทิตย์ก็มีอาการหงุดหงิดแหน่ค่ะ มีซีเรียสแหน่สารพัดคิดไปทั่วค่ะ เพราะว่าบ่ได้ไปไสเนาะค่ะเนาะอยู่แต่บ้านเนาะค่ะก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สารคาม USA ค่ะ บ๊ายบาย